พี่ชายคนที่บอกว่าจะเหมาลูกพีชของข้าจนหมดตะกร้าเมื่อหลายวันก่อน ตาสิทธิ์สถาบันมังกร เห็นได้ชัดว่าเจ้าติดหนี้ลูกพีชของข้าสาวน้อย จริงๆเจ้าเป็นศิษย์ของสถาบันมังกรจริงๆด้วย แล้วมังกรเจ้าล่ะ เฮ้อย่าเปลี่ยนเรื่องข้าต้องการลูกพีชลูกใหญ่ๆลูกฉ่ำๆก็ได้ก็ได้ ลูกพีชที่อยู่ที่บ้านของข้า ถ้าเกิดข้าขายลูกพีชวันนี้หมด เจ้าค่อยไปเอากับข้าที่บ้านก็ได้นะ แล้วเจ้ารู้ไหมว่ามีหนอนไหมกับน้ำหวานขายที่ไหนบ้าง ที่ครอบครัวของข้ามีทั้งเมืองเฟิงตี้ไม่มีสินค้าเกษตรกรใดที่ครอบครัวของข้าไม่มีขาย ทั้งราคาไม่แพง ทั้งมีคุณภาพสูง และเชื่อถือได้ เป็นสินค้าที่ดีอย่างแน่นอน หยุดหยุดไม่ต้องมาโฆษณา ข้าต้องการเพียงแค่หนอนไหมกับน้ำหวานเท่านั้น และหากสินค้าของเจ้าดีจริงๆ ในอนาคตข้าจะซื้อทุกอย่างจากบ้านของเจ้าแน่นอน โอเค สั่งเท่าไหร่ดีคะ ข้ามีเม็ดทอง1เม็ด สั่งหนอนไหม10ตะกร้า และน้ำหวานอีก10หม้อ โอ้ยเจ้าคิดว่าจะพออย่างนั้นเหรอ เจ้าหมายถึงอะไร พี่ชายเล็กดูเรือจิตรกรรมนั่นสิ จริงๆ แล้วข้างในไม่ได้มีแค่หญิงสาวนะ แต่ยังมีเด็กผู้ชายด้วย หากเจ้าต้องการจะสร้างรายได้เพิ่ม ข้าคิดว่าเจ้าควรจะลองที่นั่นนะ เจ้าก็พอจะดูได้ อาจจะเป็นที่นิยมอย่างมากกับหญิงชราที่เหงา และเป็นม่ายก็ได้นะ เจ้านี่มันจะมากเกินไปแล้ว คุยกับลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง ข้าต้องการหนอนไหม10ตะกร้ากับน้ำหวาน8หม้อ ถ้าเกิดเท่านี้ไม่ได้ ข้าจะไปหาร้านใหม่ หนอนไหม7ตะกร้า น้ำหวาน7หม้อ เอาหรือไม่เอา ถ้าเกิดเจ้าพบร้านอื่นในเมืองเฟิงตี้นอกจากร้านของข้า ข้าจะเปลี่ยนสกุลของข้าให้เป็นสกุลของเจ้าเลย ข้าสามารถซื้อได้จากนางเท่านั้นอย่างนั้นเหรอ ข้าต้องไปทำภารกิจเพื่อหาเงินเพิ่มอย่างนั้นหรือ โอเคได้เลยตามที่เจ้าพูดตกลง ว้าว พี่สาวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สวยขึ้นอีกแล้ว แม้แต่เด็กผู้หญิงถ้าเกิดเจอหน้าท่านก็หน้าแดงได้เลยนะคะ เฮ้เหนียนเหนียนอยู่ๆก็กลายเป็นสาวน้อยน่ารักไปเลย แหเหนียนเหนียนเจ้าก็สวยขึ้นเช่นกันนะ หยุนจื้อ แม่นางคนนี้เป็นพี่น้องฝาแฝดกับคนที่พระเอกเจาะไข่แดงไปนะครับ แม่นางเหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่กันล่ะ แม่นางมาหาข้าเป็นพิเศษใช่หรือไม่ เรารู้จักกันอย่างนั้นเหรอ พี่ชายทักษะความเจ้าชู้ของเจ้ามันต่ำกว่าคางคกซะอีก น่ารังเกียจจริงๆเลย พี่สาวหนันหลิงชาไม่ต้องไปสนใจเขา กินลูกพีชของข้าเถอะ ข้าต้องการกลับไปที่สถาบันแล้วไว้เจอกันใหม่นะ ก่อนหน้านี้เจ้าเรียกนางว่าอะไรนะ หนานหลิงชา เจ้าเป็นศิษย์สถาบันมังกรหลี่ซูอันไม่ใช่หรือ เจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องความงดงามอันยิ่งใหญ่ของพี่สาวหนานหลิงชาเลยหรือยังไง ข้าเรียนรู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด ข้าจึงไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับสถานการณ์ในสถาบันมากนัก ชื่อของนางคือหนานหลิงชา และมาจากสถาบันมังกรแห่งหลี่ซูอันด้วยอย่างนั้นเหรอ นางคือคุณหนูแห่งตระกูลหนาน เป็นผู้หญิงที่เจ้าไม่มีวันได้ ดังนั้นยอมแพ้ซะ ตระกูลหนาน ข้าจำผิดคนงั้นสินะ วังตระกูลหลี่ ผู้บัญชาการหลัว ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไร ข้าจะให้ราชาพิจารณางานแต่งงานของหยุนจื้อเร็วๆนี้ ดังนั้นเจ้าจงใช้โอกาสนี้ ขอบคุณครับ นี่เป็นพระราชฎีกาที่ผู้นำให้ข้านำมามอบให้แก่เจ้า ตอนนี้เมืองทั้ง9แห่งวูดูกลายเป็นพันธมิตรกัน จลาจลให้เกิดความเข้าใจผิดและเข้ายึดครองป้อมปราการตรงซูของเรา ตอนนี้กองทัพแห่งรัฐนครมุ่งหน้าไปก่อนแล้ว ดังนั้นพรุ่งนี้เจ้าออกเดินทางไปสอนบทเรียนให้พวกเขาซะ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจชื่อเสียงของเจ้าก็จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ลู่เสี่ยวจะไม่ทำให้นายหญิงและนายท่านผิดหวัง โอ้ มีเรื่องจะถาม เจ้าจำผู้ชายที่กลับมากับหยุนจื้อได้ไหม จูหมิงหลาง คุณหนูหยุนจื้อกล่าวว่าเป็นสมาชิกในตระกูลไม่ใช่หรอครับ ในคฤหาสน์ไม่มีชื่อของเขาช่างเถอะ เจ้ารีบไปที่เมืองตงซูเสียเถอะ ข้าจะตรวจสอบตัวตนของเขา ในตอนนี้หยุนจื้อกำลังถูกกักบริเวณเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีคนคิดร้ายกับนาง เข้าใจแล้ว จูหมิงหลาง เจ้าเด็กนี่คือตัวปัญหา จูหมิงหลางไม่ได้เป็นคนของตระกูลหลี่ ทำไมหยุนจื้อถึงต้องโกหกเรา ฮัตเชล บ้าจริง ใครแอบนินทาข้ากันนะ แห ยอดเยี่ยมในที่สุดเสี่ยวไปก็จะโผล่ออกจากรังใหม่แล้ว พลิง ไปฉีจะแตกต่างกับก่อนหน้านี้มาก หา เอาล่ะ ฮ่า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 มาข้าเตรียมน้ำหวานให้เจ้าแล้ว กินเยอะๆเจ้าจะได้โตไวๆ ฮ่าฮ่า เสี่ยวเฮฟางนี่คือไปฉี หลังจากนี้พวกเจ้าคือเพื่อนกัน กี้กี้หวัดดีไปฉีผู้น่ารัก เฮ้ออะไม่เป็นอะไรนะเสี่ยวเฮฟาง เฮ้ยเจ้าคนอันธพาล เฮ้ย นี่คิดจะแช่แข็งให้ข้าตายเลยได้ยังไง ฮ่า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  หอ อะข้าเกือบลืมไปเลย วันนี้มีเรียนปลายเดือน